สวัสดีครับ วันนี้ผมมาแปลงเลขฐานกันนะครับ 6 แปลงเลขฐาน 621 จากฐาน 10 แปลงเป็นฐาน 2 นะครับ เอา 621 หาร 2 จะได้ 310 เศษเป็น 1 เอา 310 หาร 2 จะได้ 155 เศษเป็น 0 เอา 155 หาร 2 จะได้ 77 เศษเป็น 1 77 หาร 2 จะได้ 38 เศษเป็น 1 38 หาร 2 จะได้ 19 เศษเป็น 0 19 หาร 2 จะได้ 9 เศษเป็น 1 9 หาร 2 9 หาร 2 จะได้ 4 เศษเป็น 1 4 หาร 2 จะได้ 2 เศษเป็น 0 2 หาร 2 จะได้ 1 เศษเป็น 0 1 หาร 2 จะได้ 0 เศษเป็น 1 แล้วจะแปลงทั้งหมดนับจากด้านล่างนะครับ 1 0 0 1 1 0 1 1 0 1 ฐาน 2 นะครับ ขอบคุณครับ